เวลาจูใส่หูฟังข้างเดียวครับเราจะเข้าสู่สถานะหมอลำเราก็จะเก่ง จำไว้ แค่ขี้มูกก่อน เดโมเหรอวะ ผมเห็นตัวอะไรอยู่นะเฮ้ย เรามาจากหนังเรื่องเดียวกันด้วย ซีรีส์ทาง Netflix แน่จริงก็มาสิเจ้าสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด โอ้โหอีเนียมึงดูบ้างไหมเนี่ยว่าฆาตกรมันมาทางไหน เนี่ยไม่ดูอะไรเลยเล่นแบบไม่มีอีโก้เล่นแบบไม่มีอีโก้อ้าวเป็นไงเป็นไง เจอ step การเล่นแบบไม่มีอีโก้เข้าไป มันจะมุดหลุมเหรอ โจนาธานไม่เคยเจอเดโมอยู่เรื่องเดียวกันไม่เคยเจอด้วยเหรอ เคยเจอแวบๆหรือเปล่าอาจจะเคยเจอแบบ ผ่านๆเดินผ่านกันแต่ไม่รู้จักอะ อุ้ยเหี้ย มาเป็นตัวเลย ขอปั่นไฟข้างนั้นหน่อยดิ เล่นเกมแบบไม่มีอีโก้ความหมายแบบการจุกแบบ ไม่มีอีโก้การจุกแบบไม่มีอีโก้การจุกแบบไม่มีอีโก้ นี่ไงไม่มีอีโก้ไม่มีอีโก้ทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้น เฮ้ยแย่แล้ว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  ปุ๊บ เป็นไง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  สุดยอด การจุกแบบไม่มีอีโก้ใดๆทั้งสิ้น นี่ไงนี่ไง มันเป็น step การจุกที่น้องควรจะเรียนรู้เอาไว้ ยัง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  <laughs> วู้ วู้ วู้ยัง ยังเป็นไงเป็นไงเป็นไง เจอพระเอกเข้าไป โจนาธานบายเออร์ เจอพระเอกแทน มาเป็นพระเอกแทนสตีฟแล้วตอนเนี้ย จุกแบบละเอียดจุกแบบละเอียดแบบไม่ใช้โอ้ยเฮียกูโดนแล้ว จุกแบบละเอียดยิบจุกแบบ อีโก้ไม่มีในหัว เฮ้ย โอ้โหชีด ยังก่อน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 กดตายากเฮ้ยเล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 ย มันล็อกหน้าต่างนานเกินน่ะ ช่วยด้วยใครก็ได้ โอ้โหมันล็อกหน้าต่างโอ้โห มึงจะล็อกหน้าต่าง24ชั่วโมงไม่ได้เด้อ เป็นไงคือโดนแขวนครั้งเดียวแล้วก็ปั่นไฟเหลือเครื่องหนึ่ง เป็นเพราะว่าเราไม่มีอีโก้เป็นเพราะว่าเราเล่นแบบละเอียดยิบ เราเล่นแบบ clean clean ไป หัวชนอะไรอ่ะ ไม่ดีไม่ดีทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้เออ เอ้าอ๋อนี่เสร็จแล้วนี่ หมวยพี่ยังมีแทงหลังอยู่เฮ้ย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  จุกแบบไม่ใช้ไม้จุกแบบ72จุกแบบ72ชั่วโมง จุกแบบ เข้าตู้จุกแบบเข้าตู้ วู้ฮู้ เป็นการถ่วงเวลาให้เพื่อนได้ดีอย่างมาก มันเหนื่อยแล้วมันไม่ตามผมแล้ว มันวางหลุมแล้วมันก็จะไป อุ้ยไม่เต็ม เหมือนมีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ โถเพื่อน ตรงนั้นไม้ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงยังล้ม <laughs> อยู่ อีกแป๊บจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วโอเคไป อุ๊ย อุ๊ยมันบีบฆาตกรบีบ อุ้ยโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเปิดเสร็จเชื่อดิเชื่อดิ ช่วยกันละไปดีกว่า hitbox ใหญ่เกินเมื่อกี้ เขาบอกว่าเชอริวจะได้ skin ใหม่ อีกแล้วเหรอเชอริวเนี่ย เป็นตัว DLC ที่ skin เยอะมากเลย ออกกดตายากไปกดตายากไป นั่นหลบ โรงเรียนประถมแบดแฮม นี่ นี่ นี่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 ใครหลอกกันใคร <laughs> ไอ้เหี้ยผีมากูไปละ เฮ้ย โอ้ตีกูโดยใช้ปานอัศนี เฮ้ยล้ม ปานอัศนีวัสัน วู้ กูโดนผีตีฟรีเลยเพราะมึงเนี่ยสตีฟ นั่นมึงโดน <laughs> อย่าวิ่งตามกูดิ นั่นนั่นนั่น ลากใส่เพื่อนแบบเท่ๆ ดูหน้าโอ้โหไม่ไหววะ ดูหน้า <laughs> ไม่ใช่อ่ะ ไม่เห็นเหมือนไม่ตรงปก มารักษา ไม่รักษาหรอกคนอย่างนี้ เป็นแฟนเก่า เป็นแฟนเก่าของแฟนเราไงเราก็เลยแบบ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยว โอ้โหเพื่อนฆาตกรมันเอาเรื่องว่ะ เวลาหนูเล่นกับเพื่อนจะเล่นแต่ตัวไอแต่ละคน นี่เธอไปไทม์เอาเขา60 วินาที ไม่อะไรวะไม่พูดคำไม่สุภาพคำหยาบคำลามกตามเจ้าของช่อง ใส่ร้ายเกิน เอ้ยมันเปิดโหมดเอาจริงแล้ว ลุมฮิวดิ มึงจะวิ่งไปช่วยเพื่อนเหรอสตีฟ มึงยังหน้าขมำอยู่เลยนะ นั่น นั่นนั่น มาเดี๋ยวพี่จัดการเองเป็นหน้าที่ของพี่เองพี่จะนั่งปั่นไฟล่อ โอ้ยมันดิ้นออกจากเสาเองว่ะไออดัมอ่ะ อย่าจะเล่นแบบเสี่ยงจะเล่นแบบเสี่ยงเสี่ยงก็ได้เสี่ยงก็ได้ นั่นมึงเจ็บมึงเจ็บ มาค่ะมาทางนี้มา วิ่งมานี่มา สตีฟจะโดน นั่งปั่นล่อไปเลยให้มันตีเราแทน มันวิ่งติดสตีฟ สวยกดแต่ยาก นั่น ใครเป็นพระเอกตัวจริงก็รู้แล้วล่ะนะ ก็คือคนที่จุ้งโหดกว่าไงล่ะ อุ้ย ยูยังก่อน เย้ เย้ยเนียนแล้วกัน วาย ถ้าผมจุกนะอีกชาติหนึ่ง จริง ไม่น่านั่งเนียนเลย น่านั่งเนียนให้โดนตีฟรีๆว้ายเฮ้ยเฮ้ยกดตายยากไปแล้วกดตายยากไปแล้ว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ลุกขึ้นมาวิ่งต่อ อันนี้มันบิงตัดทำไมวะ ผมจะสวนแล้วเมื่อกี้ สตีฟมาช่วยเราหน่อยดิ เอ้าผมเห็นแค่2คนเนาะ อ๋อตรงนั้นสองคน ร่างกายมันซ้อนกันอยู่รวมร่าง มาเลย น้องเมก ฮิว เมกนี่หน้าตาสวยขึ้นหรือเปล่าวะ <laughs> เราจะอ้าปากทำไม ไปเหลือ2เครื่องเหลือถือว่าเราทำงานกันได้ดีมันเป็นฆาตกรที่โหดที่สุดในยุคนี้เลยนะเดี๋ยวนี้น่ะเรายังปั่นไฟเหลือ2เครื่องเนี่ย ถือว่าเราก็เก่งกันอยู่ เฮ้ยทำยากว่ะ มานี่เดี๋ยวพี่ฮิว ไปปั่นไฟตรงนู่นเลย ตรงโล่งๆเลย ตัวตีฟรีทีนึงก็ไม่เป็นไรหรอก กันนั่นแหน่นั่นแหน่ นั่นแหน่ โอ้ยเฮ้ยผู้พัฒนา ถามจริง ถามจริง กดตายยากไปก่อนหนึ่งสเต็ปโอ้โหเฮียโล่งเกิน ทุกคนผมตายแล้ววะ สเต็ปเข้าตู้ สเต็ปเข้าตู้ เพราะว่าดมกาวยูฮูมาไป รอดเถอะขอร้อง เฮ้ยมาตีใครวะ ตีนี้ตีนี้ <laughs> ดำ กูไม่เกี่ยวกูไปละ อยู่ดีๆก็บินขึ้นมาซะงั้น พี่ว่าจะมีแข่งเดดบายมือถือ มีแน่นอนเกมมือถือมีแข่งอยู่แล้วครับดีกว่าเกมคอมด้วย ในมือถือมันปรับแต่งอะไรได้เยอะ ขนาดไอเดนยังมีเลย แต่ผมคงไม่น่าจะไปแข่งหรอกมั้งมันบังคับยากเกิน ว้าวก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ยกูไปละ น่าจะมีแฟนในรอบนี้จะได้เอ้าโอ้โหเมค ขอสคริปต์ที ขอสคริปต์ moonwalk ที ขอ macro หน่อย ทำอะไรอ่ะ รีโคบให้เต็มก่อนรีโคบให้เต็มก่อนเร็วรีโคบให้เต็มก่อน โอ้ยโอ้โห มึงปิง100ละมั้งเนี่ย ทำไม แม่งมันเลยคำว่าปลายมีดไปแล้ว กั้นประตูเหรอไม่กั้นไปแล้ว จานเจไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลยครับ ไม่มีกั้นประตู ใส่ชาโดว์บอลซะด้วย